สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของวง RADIOHEAD กันนะคะ โดยดูจากข้อมูลที่เราได้มา
ครับผม
มีจุดหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากเลยคืออัลบั้ม Kid A ตอนปี 2000 นะคะ มันขึ้นอันดับหนึ่งในอเมริกาได้ยังไง
อือหือ
ทั้งที่แบบแทบจะไม่ได้โปรโมทอะไรเลย ไม่มี MV ไม่มีซิงเกิล ทัวร์ก็น้อยมาก
ใช่ครับ สวนกระแสมาก
ขนาดทอมยอร์กนักร้องนำเองยังบอกว่าเพลงในอัลบั้มนี้มันแทบไม่ใช่เพลงร็อกด้วยซ้ำ
อืม
คือจากวงที่เกือบจะเป็นแบบ one hit wonder จากเพลง Creep อะนะคะ
อือหือ
กลายมาเป็นตำนานที่แบบสร้างสรรค์ตัวเองใหม่ตลอดเวลา จนได้เข้า Rock and Roll Hall of Fame
ครับ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ พวกเขาทำได้ยังไงนะ ทั้งรักษาแนวทางศิลปะของตัวเองแล้วก็ยังประสบความสำเร็จระดับโลกได้ด้วย
น่าสนใจมากครับ
ถ้าเราย้อนไปที่Kid A อีกนิดนึงตอนนั้นทอมยอร์กเขาพูดเหมือนกับว่าอยากจะปิดลิ้นชักเรื่องวงการเพลงไปเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ
หลังจากทัวร์อัลบั้ม OK Computer ที่มันหนักมากๆ เขาก็เริ่มตั้งคำถามกับชีวิตร็อกสตาร์แล้วเขาก็เปรียบ Kid A ว่าเหมือนการเอายางลบก้อนใหญ่ออกมาแล้วเริ่มต้นใหม่
ใช่ครับ เหมือนยางลบ แต่ผมว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่การลบแล้วเริ่มใหม่ซะทีเดียวนะครับ มันเหมือนหยิบปากกาคนละด้ามมาเขียนต่อยอดมากกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือเขาเคยทำแบบนี้มาแล้วไงครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ RADIOHEAD พลิกโฉมตัวเอง จากอัลบั้มแรก Pablo Honey ที่มี Creep
ค่ะ เพลงดังเลย
ใช่ครับ แล้วก็เปลี่ยนไปทำงานที่มันซับซ้อนขึ้นใน The Bends ปี 95 แล้วก็ไปสุดยอดใน OK Computer ปี 97
อือหือ
การมาของ Kid A เนี่ย คือมันเป็นการท้าทายขนบดนตรีร็อกแบบชัดเจนมาก ๆ ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าทำไมคนถึงมองว่าพวกเขาเหมือนเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของวงอย่าง The Beatles หรือ Pink Floyd อะไรแบบนั้น แต่ก็ยังคงแบบการทดลองแบบไม่ประนีประนอมเลย
ถ้ามองย้อนไปจุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยนะคะ วงชื่อ On a Friday ตั้งแต่ปี 1985 ตอนเรียนที่ Abingdon School
ครับ นานมาก
ได้รับอิทธิพลจาก New Order Talking Heads แล้วก็ REM อันเนี้ยวงโปรดของ Thom Yorke เลย แล้วก็ค่อยเปลี่ยนชื่อเป็น RADIOHEAD ตามชื่อเพลงของ Talking Heads
อ๋อ ครับ
ก่อนจะเซ็นสัญญากับ Parlophone ตอนนั้นเอ็ดโอไบรอันมือกีตาร์เขาเคยพูดว่าพวกเขาเหมือนผู้สมรู้ร่วมคิดที่มีเป้าหมายเดียวกัน
ประเด็นเรื่อง dynamic ในวงเนี่ยก็น่าสนใจนะ คือทอมยอร์กมักจะเป็นคนคอยแบบผลักดันให้วงก้าวข้ามอะไรเดิมๆ
ค่ะ เหมือนเป็นหัวหอก
ใช่ครับ อย่างตอนทำเพลง How to Disappear Completely เวอร์ชันแรกเนี่ยเขาไม่พอใจเลยนะ เพราะรู้สึกว่ามัน RADIOHEAD เกินไป
อ๋อ ฟังดูซ้ำๆเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ ฟังดูซ้ำซาก แต่ในขณะเดียวกันโอไบรอันก็ย้ำว่า นี่คือวงเรามอบจิตวิญญาณให้เขา คือมันไม่ใช่โชว์เดี่ยวของทอมยอร์กคนเดียว
เข้าใจเลยค่ะ
การที่เครดิตเพลงทั้งหมดเป็นของวง RADIOHEAD ทั้งหมดเนี่ย มันก็สะท้อนเรื่องนี้ชัดเจน
แล้วพลวัตแบบนี้มันก็คงส่งผลต่อวิธีทำยุคหลังๆ ด้วยใช่ไหมคะ อย่างตอนปล่อย In Rainbows ปี 2007 ที่ให้จ่ายเท่าไหร่ก็ได้ หรืออย่างความซับซ้อนเรื่องจังหวะในอัลบั้ม The King of Limbs ปี 2011 ที่ทำให้ต้องเพิ่มมือกลองอีกคนคือ Clive Deamer เข้ามาช่วยตอนทัวร์
ครับ เล่นสดนี่ยากเลย
จนมาถึงอัลบั้มล่าสุด A Moon Shaped Pool ปี 2016 Michael Stipe จาก REM ยังชมเลยว่า Radiohead เนี่ยยืนหยัดในแนวทางตัวเองจริง ๆ ไม่เคยเป็นลูกไล่ใครเลย
ถูกต้องครับ และอีกอย่างคือการที่แต่ละคนมีโปรเจกต์ส่วนตัวเนี่ย มันยิ่งเสริมความหลากหลายให้วงนะ
อ๋อจริงด้วยค่ะ
ทั้งงานโซโล่ของทอมยอร์กหรือวง Atoms for Peace ของเขา อัลบั้มเดี่ยวของฟิลเซลเวย์มือกลอง หรือของเอ็ดโอไบรอันมือกีตาร์
ค่ะ
แล้วก็บทบาทที่เด่นขึ้นเรื่อยๆ ของจอห์นนี่กรีนวูดในฐานะ composer
ใช่ใช่ทำเพลงหนังเยอะเลย
ครับ ทั้งงานกับ BBC Concert Orchestra หรือดนตรีประกอบภาพยนตร์อย่าง There Will Be Blood หรือ Phantom Thread ที่ได้ชิงออสการ์ด้วยนะ
สุดยอดเลย
มันแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนมีศักยภาพที่ต่างกัน แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นกลับมาสู่การทดลองของวงได้
มีเรื่องเล่าปิดท้ายนิดนึงค่ะ อันนี้เหมือนจะขำๆ แต่ก็แอบน่ารักดี คือหลังจากไปออกรายการ Saturday Night Live แทนที่สมาชิกแต่ละคนจะแยกย้ายขึ้นรถลิมูซีนหรูๆ กลับบ้าน
ครับ
ปรากฏว่าทุกคนในวงเลือกรถจี๊ปเชโรกีคันเดียวกันกลับที่พักหมดเลย
เหรือครับ ฮ่าฮ่า
ค่ะ ทอมยอร์กบอกว่าข้อจะเป็น Radiohead เลย พวกเรายังคงขึ้นรถคันเดียวกัน มันสะท้อนความติดดิน ความเป็นทีมของพวกเขาดีนะคะ แม้จะดังขนาดนั้นแล้ว
ใช่เลยครับ มันเป็นภาพที่ชัดเจนมาก ถ้าให้สรุปนะครับ ผมว่าความสำเร็จที่มันยาวนานมาก ๆ ของ Radiohead เนี่ย มันมาจากหัวใจที่ไม่เคยหยุดตั้งคำถามเลย
อือฮึ
การกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา แล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อศิลปะตัวเองแบบถึงที่สุดจริง ๆ โดยไม่ค่อยแคร์ว่ากระแสหลักจะเป็นยังไง
ค่ะ
พวกเขาสร้างสมดุลที่มันแบบน่าทึ่งมากนะ ระหว่างการทดลองทางดนตรีที่บางทีก็ไปไกลมาก กับการสื่อสารกับผู้ฟังในวงกว้างได้สำเร็จ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วก็น่าคิดนะคะว่าด้วยประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงตัวเองมาตลอดของวง แล้วก็การที่ทอมยอร์กเองก็ตั้งคำถามกับคำว่าร็อกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ครับ
ก้าวต่อไปของ Radiohead มันจะพาเราไปทางไหน หรือว่าจริง ๆ แล้ว พวกเขาอาจจะแบบลอยตัวอยู่เหนือคำจำกัดความทางแนวเพลงไปแล้วก็ได้นะคะ
นั่นสิครับ น่าติดตามมาก ๆ ว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไป หรืออาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ ใครจะรู้